It's my sweet beginning.
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Battle Bear นะครับ กับการถ่ายอีกรอบแล้วนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครครับ ไม่รู้ฮะ ตอนนี้ต้องไป sniper ข้างบนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ต้องไป sniper ข้างบน
ในการฉลองครบรอบ
โอ้
หนึ่งร้อยยี่สิบ วิวป่ะฮะ
ไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวต้องไป sniper ข้างบนตอนนี้เป็นอาชีพ sniper นะ ก็แบบนี้เป็นแบบฮาโลวีนนะครับ ที่สร้างเฮ้ย ไม่รู้สร้างขึ้นมาทำไม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้า วิ่งครับ อือหือวิ่งเต็มคำ นะเดี๋ยว sniper นั่นก่อน โอ้โหนั่นโหด โอ้ ตายอีกแล้วโอ้ my god โอเค ใช้เอาจริงก็ได้ ไม่อยากให้เอาจริงใช่ไหม แล้วแล้วคุณเป็นใครอะ โอเค คุณอยู่ไหนอะ อ๋อ ตอนนี้เรา เราตอนนี้เรา แล้วเราจะกลับเป็นกล่องทำไงอะ นี่ เราต้องใช้เพนเฟล ย่า อย่าพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า อืม ตายซะ เป็น อย่ามาแหย่มกับข้าอีก ที่นอนนานจังเนี่ยนะ
ที่ผมลืมใส่ goggle มาเนี่ย
อยู่ไหนอะ มา เราหาเจ้าไม่เจอสักที เจ้าอยู่ไหน อุ้ย เฮ้ยสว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 ยล่อง ตาย โอ้โห
คุณอยู่สีแดงหรือสีน้ำเงินฮะ
สีแดงสีน้ำเงิน
Two minutes remaining.
วันนะครับ
โอ้
ขอ จะดูแป๊บเจออยู่ไหน เจอครับเจออยู่นั่นเอง ตัวยิงอะไรอยู่ฮะ เราต้องเจอผมหน่อยอะ
เอ้ ผมเจอ ผมเจอให้ตายแล้วเอ้ เฮ้ย
เอสปาตา
ทีมบลูมันหายหมดเลย
โอเคครับ มาตามล่าเราสินะ วิ่งหนีดิ มันตามล่าเราแล้วเชนเซลอันหนักหนักแหนม ไหน สตาร์ฟอร์ อืม จอตายซะโอ้โหตายทันที
One minute remaining.
อะไรเนี่ย
มันเครียดมาก
ครับตอนนี้ผม โอเคใช้ sniper sniper แต่ด่านนี้มันไม่เหมาะกับ sniper ต้องยืนซุ่มๆอยู่ตรงนี้
เย่มันตายอีกแล้ว
กำลังมาดักแล้วไม่ no อืมอืม มันยิงมาแล้ว
Thirty seconds.
มันดักแล้ว อันนี้ผมต้อง มันได้เปรียบกว่าครับต้องซ่อนอะ ตักประตูไว้
Ten seconds. Five, four, three, two, one.
เย้ ทีมวิน
No no โอเคก็จบไปแล้วกับสำหรับแมตช์หนึ่งนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรนะ ก็จบไปแล้วสำหรับแมตช์หนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยว เราทำแมตช์กันดีกว่า ฮะโอเค เดี๋ยวมีอะไรมาน่ะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด โอเคครับก็ มันปิดไงเนี่ย อย่างนี้นี่เอง ปิดยากยุ่งยากมาก โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไม่เล่นตัวเออ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะ เออ โอ้ไม่ค่อยถนัดโอเค ต้องใช้อันนี้ อาวุธครับ คอโซแมว
เออ
ออฟเอเนจีบอม
เออ
ดุมคราวนี่แหละโหดสุดละ นี้เนี่ย โหดจริงโหดจริงๆนะบอกเลย เฮ้ จะลองเล่นตัวอะไรดิ อ้าวเราเล่นสายบุกกันบ้างดีกว่า สายบุกนี้ไม่เลือดถึง นี่คือสายบุกนะฮะ เออ
ไปฟูบอมดีกว่า
โอเคครับ อันนี้เราก็จะ ทำ skin อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น skin ครับ อันนี้เกมนี้บอกว่าบอกว่ามัน มันเหมือน Team Fortress ครับ มัน เล่นแล้วไม่ติดนะครับมาเล่นกันต่อเลยครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง
นี่อยากไปซุกครอสเซอร์ครับครอสเซอร์ของไทยเลยครับ โอเคเลยนะครับ นี่เลย
ครับหนึ่งสองสามไปแล้ว โอเค oh no why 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 no more ไปไหนแล้ว โอเคเราตอนนี้เราไปที่ waiting for player อยู่ นะไม่แน่นะ อาจจะอยู่ใน เซิร์ฟ
เรื่องเดียวกันก็ได้
ที่เราต้องการนะ เดี๋ยวนึง เหมือนมีใครเล่นอยู่นะ จุ๊บไม่บอกครับ อืม มา มาเล่นกันเลย เดี๋ยวตามน้องหน่อย ฮะ
ก็ก่อน
ผู้ชืบอาชืบ จะบอกว่าเกมนี้มันเกมสามดีสามดีนะ เฮ้ยโอ้โห เพิ่งอะไรไปเองนะ เพิ่งเกิด เออ เพิ่งเกิด ตายแล้วเหรอ มาเกิดที่นี่ดีกว่า
นี่ตรงนี้
คุณอยู่ไหนตอนนี้
โอ้ เป็นพวกเดียวกัน
ขอหน่อยเถอะ
ต่อสู้ครับ
โอ้ไปจัดไปอืมตาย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 เถอะอืมตายซะไพบอลไพบอมอืมตายเองโอ้โหโหดมากสุดยอด สุดยอดมากโอเค ต่อเลย Battle Polito เดมโปลิโต้ดีไหมโอเค
เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไร
ตอนนี้เรา กำลังไปที่นี่ เดี๋ยวต้องซุ่มมันต้องซุ่มมันเก่งมากเราต้องซุ่ม
สีแดงอยู่ไหน
มาเด้ ไอ้นั่นไอ้นี่ มาเล่นกับ Battle Polito โหดมากนั่นนะเราต้อง เฮ้ยอืมอืมอืม มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วเราต้องไปดักฆ่ามัน ถ้าฆ่ามันนี่ชนะจะมาหาเราทุกเมื่อ ถ้ามันออกไปจากเกม โอ้โห โหโหโห สองคนเลยหรือ เดี๋ยวหนึ่งคนพอ ข้าคือนักรบผู้กล้าหาญข้าจะไม่กลัวเจ้าอีกต่อไป
โอ้ วิ่งฆ่าผมได้
โอ้อืม อืม อืม โอเคเราชนะแล้วเราฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วเย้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 โอเคฮะ ชนะแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว มาเล่นต่อเลย ลงบันไดไปดิ What is being the cup here เหมือนระเบิดจะระเบิดตัวเองเราต้องปาไปก่อนใช่ไหม มันจะระเบิดนะเฮ้ยจ้า โดนไหม เลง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  โปชอ โอ้ไก่ ไก่ฟรีเก็บแป๊บ <gasps> ไม่อืม โอ้โหแทบไม่ทัน เลยตีนเดียวนะ ตอนนี้ ต้องรอมันก่อน ตอนนี้ได้เกือบตาย แต่เราก็ไม่ตายอยู่ดีฮะ
One minute remaining.
เจอละดักละโอเคโอ้โหเต็มคำ
โอ้ ซูไซด์ตัวเอง ไม่นะ
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร มองหาตัวกลับมานี่เอง โอ้
Thirty seconds.
โอ้โหฆ่าตัวตายไปดีห้าห้าคนละ
มันได้สิบแปดแล้วได้สามมาใช่ปะล่ะ มาเดมาเด
ผมได้ยี่สิบอะ
พลังคือเตาสถานฟ้าเฮ้ยอยาอยาโอ้โหปืนนี้โกงมากจริงๆ
Five,
บอกเลยถ้าใครมีปืนนี้จะเป็นคนที่โกงมาก
three, two,
บอลไปขอสักหน่อยเถอะ
เย้ทีมวิน
Red Team win ผมไม่ได้อยู่ Red Team นะ <laughs> เออผมฆ่าได้น้อยผมฆ่าได้หนึ่งคนตายห้ารอบ
ผมคาดผมอะไรนะ <coughs> ซูไซด์ไปสัก ห้าที
โอเคนะฮะ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วนะฮะ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดี
อ่าดีมากครับ
ครับสวัสดีครับบายฮะบายบายครับโอเคบาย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 